รถไฟฟ้าบุกงาน บี ไอ เอ็ม เอส สองพันยี่สิบสอง งานมหกรรมโชว์รถครั้งยิ่งใหญ่ของปี สองพันยี่สิบสอง ได้เริ่มขึ้นแล้วกับงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม ซึ่งจัดขึ้นณ Challenger Hall Impact เมืองทองธานี ในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายในงานนี้ ค่ายรถยนต์ชั้นนำต่างนำยนตกรรมรุ่นใหม่ๆ ที่เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยี และรูปลักษณ์อันโดดเด่นกว่า ยี่สิบ รุ่น ทั้งในรูปแบบของรถใหม่และ Minor Change รวมไปถึงเวอร์ชันพิเศษอีกกว่า ยี่สิบ รุ่น ในส่วนของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ กว่า ยี่สิบ รุ่นนั้น มีรถยนต์ไฟฟ้ามากมายหลายยี่ห้อ หลากหลายรุ่น ซึ่งกระแสรถยนต์ไฟฟ้าสำหรับเมืองไทย ผู้บริโภคเริ่มหันมามองกันมากยิ่งขึ้น ส่วนหนึ่งมาจากเทคโนโลยีที่น่าสนใจหลากหลายด้าน ไม่ปล่อยมลภาวะไอเสียออกสู่ชั้นบรรยากาศ ไม่มีเสียงจากเครื่องยนต์มารบกวน และยิ่งช่วงนี้ราคาน้ำมันในบ้านเราและตลาดโลกดีดตัวสูงขึ้น รวมไปถึงภาครัฐได้มีส่วนลดราคาภาษีทำให้ราคาของรถไฟฟ้านั้นถูกลง งั้นเรามาดูกันซิว่าภายในงานนี้มีรถไฟฟ้ารุ่นใหม่รุ่นใดที่น่าสนใจบ้าง Audi ค่ายรถยนต์ชั้นนำจากเยอรมนี ได้นำสุดยอดรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ชื่อรุ่น Audi e-tron จี ที Audi e-tron จี ที ด้วยรูปลักษณ์อันโดดเด่นสไตล์สปอร์ตแกรนด์ทัวริง สี่ ประตู มาพร้อมกับขุมพลัง มอเตอร์ไฟฟ้า ให้ความแรงระดับ ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าใน Boost Mode แรงบิด หกร้อยสามสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สี่จุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง การชาร์จไฟหนึ่งครั้ง วิ่งได้ระยะทางไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐานการทดสอบ เอ็น อี ดี ซี จากความจุของแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ความจุ เก้าสิบสามจุดสี่ กิโลวัตต์ ค่าตัวอยู่ที่ หกล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ eDrive ห้าสิบ ค่ายใบพัดสีฟ้าจากเมืองมิวนิกทนกระแสความแรงของวงการรถไฟฟ้าในเมืองไทยไม่ไหว จัดการส่งรถไฟฟ้าในกลุ่ม เอส เอ วี ภายใต้ชื่อรุ่น ไอ เอ็กซ์ eDrive อี ห้าสิบ จุดเด่นตัวรถที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่ารถในกลุ่มเดียวกัน รวมไปถึงกระจังหน้าแบบไตรคู่ขนาดใหญ่ที่มองเห็นมาแต่ไกล ตัวรถขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ให้แรงม้าสูงถึง ห้าร้อยยี่สิบสาม แรงม้า ส่วนแรงบิดล้นทะลักอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง สี่จุดหก วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ไกล หกร้อยสามสิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ สนนราคาเริ่มต้นที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ ทรี มาในรูปแบบรถครอบครัวอเนกประสงค์ เอส เอ วี ไซส์ย่อมกว่า ไอ เอ็กซ์ eDrive ห้าสิบ พุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Synchronous Electric Motor หนึ่ง ตัว ให้แรงม้าสูงถึง สองร้อยแปดสิบหก ตัว แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ Single Speed with Fixed Ratio ให้อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง หกจุดแปด วินาที ใช้ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนความจุ เจ็ดสิบสี่ กิโลวัตต์ สองร้อยสามสิบสอง แอมป์ สี่ร้อย โวลต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง สามารถวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ โฟร์ ไอ โฟร์ มาในรูปแบบของรถยนต์ซีดานท้ายลาด รูปลักษณ์โดดเด่นยามเฉิดฉายบนท้องถนน ไอ โฟร์ มีจำหน่ายในประเทศไทยด้วยกัน สอง รุ่น eDrive สี่สิบ มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว ให้แรงม้า สามร้อยสี่สิบ ตัว แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง พกพาแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ความจุ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ไกล ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา ห้าจุดเจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไอ โฟร์ เอ็ม ห้าสิบ เพิ่มความแรงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว มอเตอร์หน้า สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร มอเตอร์หลัง สามร้อยสิบสาม แรงม้า แรงบิด สามร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร เมื่อรวมกันจะได้แรงม้าสูงถึง ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ X-Drive พกพาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ แปดสิบสามจุดเก้า กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ระยะทางไกล ห้าร้อยสิบ กิโลเมตร สนนราคาอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Mercedes-Benz อี คิว เอส ค่ายดวงดาวจากเมืองสตุตการ์ทสร้างความฮือฮาด้วยการนำยานยนต์ไฟฟ้าระดับหรู อี คิว เอส เข้ามาประกอบและจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ จุดเด่นอยู่ที่การใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Exclusive Class เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยีการขับขี่และความปลอดภัยแบบจุใจ ห้องโดยสารกว้างขวาง นั่งสบาย และมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำระดับ ศูนย์จุดสองศูนย์ เป็นรถ production car ที่มีค่า Aerodynamics ดีที่สุดณเวลานี้ อี คิว เอส มีทั้งหมด สาม รุ่น เริ่มกันที่ อี คิว เอส สี่ห้าศูนย์ Plus มากับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียว แต่ให้แรงม้าสูงถึง สามร้อยสามสิบสาม แรงม้า แรงบิด ห้าร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง หกจุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ความจุ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ การชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ระยะทางระดับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร เอ็ม จี อี พี Plus ค่าย เอ็ม จี เปิดตลาดรถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยรุ่น อี พี Plus ชูจุดเด่นด้วยรูปลักษณ์ของตัวรถแนว Station Wagon เหมาะกับการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ โดยมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Synchronous Motor ให้แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตัว แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา แปดจุดแปด วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ระยะทาง สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สนนราคาจำหน่ายตอนเปิดตัว เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ล่าสุดในวันงานหลังจากที่ภาครัฐมีการลดภาษีรถยนต์ไฟฟ้า ทำให้ราคาของ อี พี Plus หล่นมาเหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลดไปถึง สองแสน บาท เอ็ม จี อี พี Plus มีด้วยกัน สอง รุ่น อี พี ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท และรุ่น อี พี Plus ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท เอ็ม จี แซด เอส อี วี เอ็ม จี แซด เอส อี วี ที่เปิดตัวในงานนี้จัดเป็นเวอร์ชัน Minor Change ที่มีการปรับดีไซน์ทางด้านหน้าใหม่ เน้นความหรูหราแฝงอารมณ์สปอร์ตมากกว่าเดิม พร้อมฟีเจอร์ล้ำสมัยในการใช้งาน โดดเด่นด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา แปดจุดหก วินาที แบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบจุดสาม กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง สามารถวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อยสาม กิโลเมตร พร้อมโหมดการขับขี่ สาม โหมดได้แก่ Eco Normal และ Sport และยังตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ด้วยฟีเจอร์ วี ทู แอล Vehicle to Load จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยกำลังไฟสูงถึง สองพัน วัตต์ เอ็ม จี แซด เอส อี วี มีด้วยกัน สอง รุ่น ประกอบด้วยรุ่น D ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น X ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นสามพัน บาท Mini Cooper เอส อี รถเล็กแนวแฟชั่นคาร์สุดฮิป ดังตั้งแต่อดีตจบจนถึงปัจจุบัน ก็เกาะกระแสรถไฟฟ้าซึ่งเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกยานยนต์กับเขาด้วย โดดเด่นด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิด สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลา เจ็ดจุดสาม วินาที ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พกพาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ สามสิบสองจุดหก กิโลวัตต์ ชาร์จไฟหนึ่งครั้ง วิ่งได้ระยะทาง สองร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี วางราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท นิสสัน ลีฟ ค่ายที่มาก่อนใครในการนำเทรนด์รถไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทย นิสสัน ลีฟ เปิดตัวครั้งแรกด้วยราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งเมื่อเทียบกับออปชั่นทำให้กระแสไม่ดังเปรี้ยงปร้างเท่าที่ควร จนตอนหลังมีการลดราคาจำหน่ายเหลือเพียง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท โดยในส่วนหนึ่งที่ทำให้กระแสไม่ดังเปรี้ยงปร้าง เพราะภาครัฐตอนแรกก็บอกจะช่วยแล้วก็เงียบไป ทั้งที่ตัวรถมาถึงเมืองไทย พร้อมเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ จุดเด่นของ Leaf อยู่ที่ Handling ในการขับขี่ที่สนุก โดยเฉพาะในทางโค้ง และการขับขี่ในเมือง จะมีระบบ e-pedal ที่ใช้แป้นคันเร่งเป็นทั้งคันเร่งและเบรกจากมอเตอร์ขับเคลื่อน ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมืองได้เป็นอย่างดี พละกำลังในการขับเคลื่อนมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ เอ ซี Synchronous Electric Motor รหัส อี เอ็ม ห้าสิบเจ็ด ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสองร้อยแปดสิบสาม ถึง เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า รอบต่อนาที แรงบิด สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ที่ ศูนย์ ถึง สามพันสองร้อยแปดสิบสาม รอบต่อนาที ระบบส่งกำลัง ซิงเกิลเกียร์ แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ขนาด สี่สิบ กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ระยะทาง สามร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร โอรากู๊ดแคท ค่ายรถยนต์น้องใหม่มาแรงจากสาธารณรัฐประชาชนจีน โอราภายใต้ร่มเงาของ จี ดับเบิลยู เอ็ม เปิดตัวรถไฟฟ้ารุ่นแรกกับชื่อที่น่ารัก Good Cat กับดีไซน์ย้อนยุค โดดเด่นกับพื้นที่ภายในห้องโดยสาร และจุใจกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่ประเคนเข้ามาให้อย่างเต็มที่ มีรุ่นให้เลือกถึง สาม รุ่น สอง ระยะทางในการเดินทาง Tech สี่ร้อย Pro สี่ร้อย และ Ultra ห้าร้อย ทั้ง สาม รุ่นขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่ง ตัว Permanent Magnet Synchronous Motor ให้แรงม้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตัว แรงบิด สองร้อยสิบ นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร แบตเตอรี่มี สอง แบบ โดยแบบแรก ลิเธียมไอออนฟอสเฟต แอล เอฟ พี ขนาด สี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และแบตเตอรี่แบบลิเธียมเทอร์นารี เอ็น เอ็ม ซี ความจุ หกสิบสามจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ ชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้ง วิ่งได้ระยะทาง ห้าร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และด้วยอานิสงส์จากภาครัฐ ทำให้ราคาจำหน่ายของรถทั้ง สาม รุ่นนั้นลดลง หนึ่งแสนหกหมื่น บาท จากราคาตอนเปิดตัว โดยรุ่น Tech สี่ร้อย ราคา แปดแสนสองหมื่นแปดพัน บาท รุ่น Pro สี่ร้อย ราคา แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท และรุ่น Ultra ห้าร้อย ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นแปดพัน บาท Porsche Taycan จี ที เอส ค่ายม้าป่าสตูดการ์ดประสบความสำเร็จจากรถสปอร์ตซีดานไฟฟ้ารุ่นแรกอย่างไทคานด้วยรูปลักษณ์อันโดดเด่นและสมรรถนะอันยอดเยี่ยม รวมทั้งความประณีตในการผลิต ในงานนี้นะครับ ทาง เอ เอ เอส ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ก็ได้นำเอาไทคาน จี ที เอส มาให้ยลโฉม และจับจองกันถึง สอง เวอร์ชัน ทั้ง สี่ ประตูซาลูน และ ห้า ประตูสปอร์ตทูริสโม ซึ่งทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับมอเตอร์ที่ให้กำลังสูงถึง ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นใช้เวลาเพียง สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น ความเร็วสูงสุด สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Overboost Power และ Launch Control การชาร์จไฟหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ระยะทางทะลุ ห้าร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ Volvo ซี สี่สิบ Pure Electric เพื่อเป็นการเติมเต็มในกลุ่ม Compact เอส ยู วี ทางค่าย Volvo เลยนำ ซี สี่สิบ Pure Electric มาในรูปแบบของ เอส ยู วี Coupe ซึ่งมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร ส่วนด้านข้อมูลทางเทคนิคของตัวรถก็เหมือนกับ เอ็กซ์ ซี สี่สิบ Pure Electric โดยเปิดราคาค่าตัวอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท วงการรถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยณเวลานี้ถือได้ว่าน่าสนุกมากครับสำหรับผู้บริโภคที่กำลังอยากจะเปลี่ยนรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์สันดาปภายในมาเป็นรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า ซึ่งภายในงานมีรถไฟฟ้าให้เลือกชมเพียบ รวมทั้งมีข้อเสนอดีๆจากบริษัทผู้ผลิตอีกด้วย และในอนาคตอันใกล้นี้เชื่อได้ว่าสถานีชาร์จไฟคงมีเพิ่มมากขึ้น และเพียงพอต่อความต้องการสำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราอย่างแน่นอนครับ